ใช่ก็
พี่แดนสวัสดีครับผม
ครับสวัสดีครับ ครับสวัสดีครับพี่เบนสวัสดี
สวัสดีครับ มาทายดูหน้า
ฤดูกาล ลงรถใหม่
อ่ะ วันนี้เดี๋ยวให้ทิปเป็นพิธีกรอ่ะ
<laughs> ก็ เราก็ได้ข่าวจากพี่แลนมาว่าลงรถเมื่อวาน สองรอบ
สองรอบเลยเหรอ
180 คันกับอีก
ประมาณ 50
100 กว่าคัน
ประมาณ 50คัน50คันเนี่ยก็คือเป็นแบบคัดมาหน่อย
50 เยอะ แต่ มัน ในกองนี้มันจะมีค้ากันไป
คลากันไป
จะให้เราไล่เนี่ยเราก็ไล่ไม่หมดหรอกแต่ว่าเดี๋ยวเราจะให้ดูว่าเฮ้ยมีอะไรบ้างแต่พักนี้เห็นพี่แลนเขาบอกว่า126ใช่ไหมกำลังฮิต
กำลังฮิตครับ
126 126นี่คืออะไรพี่เบน
ภูเขาเก่าเป็นแบบเป็น
ภูเขาเก่าเหรอ
touring อ่ะเป็น
อ๋อไปทำ
touring เป็น frame โคโม
เป็นเฟรมโคโมนี่นะของพวกนี้
เขากำลังฮิตกระแส
ผมถึงว่าพักนี้เห็นมีแต่คนพูด126 126
หรือว่าสยเพิ่มขึ้นไหมสวเพิ่มขึ้น
ไม่มั้งไม่รู้อ่ะไม่เป็นไรมานั่งดู
อ่ะ
เดี๋ยววันนี้เราจะดูกองรถใหม่ก่อนแต่เราคงดู
รถใหม่ นี่คือจากตรงไหนบ้าง
เนี่ยไหมเนี่ย
แน่ๆทั้งนี้เลย
เนี่ยนะ
นี่ด
นี่นะอันนี้
ี
เกือบ300 คัน
ครับ
ขี้โม้ให้เสร็จสับ
300คันอ่ะไปดู
หนึ่งบิน5 ใบบอกก่อนได้ราคาส่ง
ราคาส่งพันกว่าบาท
เฮ้ยหนึ่งบิน5 คันได้ราคาส่ง
หนึ่งบิน5คันครับ
นะเดี๋ยวมานั่งไล่ดีกว่าพี่เบนอะไรก็ไม่รู้ว่าผมก็ไม่รู้จักอะไรเลยเนี่ยจริง
ครับ อ่ะ มาดูแล้วกันอันนี้ก็จะเป็นแบบแม่บ้าน
แม่บ้าน
แบบล้อใหญ่
ส่งเท่ๆแล้ว
ล้อ 26 27 29ก็ว่ากันนี่อันนี้ไฟฟ้ากับแม่บ้านต่างแบบว่ามันจะต่างกันยังไงรู้ปะนี่ไงสังเกต
อันนี้ ไฟฟ้า อันนี้อะไร มีแบตเตอรี่
ว่ามีกล่องแบบ
อันนี้อะไร chopper
จะเป็นแบบ ก็ chopper ล้อใหญ่ล้อเล็ก
แต่นี้เขาเรียกว่า fat bike ไหม
ครับประมาณนั้นแหละ cruiser
อารมณ์นั้นนะ อ๋อ
ประมาณนั้นเพราะว่าล้อมันเล็ก
เรามันเล็กอ๋อถ้า fat bike มันจะใหญ่ๆกันหมดใช่ไหมมา
ก็ใหญ่
ดูเอานะครับดูเอานะชอบมันไหนนะแคปรูปแล้วนะแล้วมาส่งมาหาพี่แลน
ครับ
นะ
ชอบคันไหนก็แคปมาทักมายังอยู่หรือเปล่า
อ๋อยังอยู่หรือเปล่า
ไปแล้วยังราคาเท่าไหร่ของจะเข้ามาอีกตอนไหน
เราจะบอกง่ายๆว่าตอนนี้มันเพิ่งลงเสร็จพี่แลนก็ยังไม่ได้บอกราคาอย่างชัดเจน
อันนี้บอกแล้วยังไม่ได้บอกราคาเพราะว่าไม่รู้ว่า
มันเยอะมาก
มันมาราคาเท่าไหร่
อันนี้อะไรเนี่ยเป็นชี่
อันนี้เบนชี่อันนี้ก็เป็นภูเขา
ภูเขา ครับภูเขานะ
อันนี้ก็จะเป็น
อะไรก็ไม่รู้
หมอบ
หมอบ
สับถัง
อันนี้ก็สวยนะแปลกดี
นี่แปลกดีพับได้นะน่าจะพับได้ปะไม่รู้
แล้วก็อันนี้ก็เป็นแม่บ้าน
แม่บ้าน
แบบทรงแบบ
เหมือน
ทรงเวียดนามอ่ะ
ในส่งไปรษณีย์ แล้วมี Cat 8
Cat 8
คันโน้นคันขาวโน้น
อ๋อนู่นนะ
Cat 8คันโน้นเรียก Cat 8 แล้วภูเขา
อ่า อ่า
ต่อ
ก็ไล่ไม่ถูกเหมือนกันนะมันเยอะมากเลยนะบางทีเนี่ยนะ
ผมไล่ให้
เออ
อันนี้ Cannondale Cannondale ตัวนี้เป็นคาร์บอน
อ่า อ่า
ชุดขับ Tiagra
ครับ
ชุดขับ Tiagra น่าจะ
10 speed
8 8 8 และ 9
8 เหรอ เอาเหรอ
Tiagra 8และ 9ประมาณนั้น
อ๋อ มา
อันนี้ก็จะเป็น Full Sus
ครับ
GT
ครับ
เป็นแบบดิสเบรกแล้วก็เป็นชุดสายนะ
ครับ ชุดสาย
ชุดสาย
ดิสสาย
ชุดขับนี้เป็นตัวแรงนะ ตัวแพงนะ
จริงอ่ะ XTR
XTR ครับผม
ซื้อไปรื้ออะไรก็ได้
ซื้ออะไรครับ
ต่อมา
แล้วก็คันนี้คันส้ม อันนี้อะไรเนี่ย Haro
ฮาโร่เออ
FL ตัวต่อไปญี่ปุ่น
อ่า อ่า BM
ตัวนั้น ตัว
W เฮ้ย BM
BM เหรอ
วันนั้นมีคนหาเยอะเหมือนกันนะครับ
อันนี้ก็จะเป็นแบบ
พี่เบนเอาสอยไปไหมเอาสอยไปปั้นไหมคันนี้ เยอะ
ไม่เอาจ้ะผมว่าจะเอา
เยอะอะไรฮะ
ตอนนี้
เอาสกูตเตอร์คันนั้นเป็นไงอะ
สกูตเตอร์ไฟฟ้า เอาไปทำแล้วขี่ได้แบบสบายเลย ขี่ไปทำงาน
ได้กี่โลวะ
มันสเปคมัน13 ถึง 15 ไมล์อ่ะ
เราไม่เราต้องคู
ประมาณนั้นก็ได้
ณอีก เกือบ30 โลแหละ
เกือบ30ประมาณนั้นสบาย
เอาไปต่อ
อันนี้ก็จะเป็น สับถังชุดขับอะไรก็ไม่รู้ดูไม่ออก
ครับสับทาง กระดิ่งโบราณเลย
แล้วก็ ตัวนี้ก็ปาจิโร่
สับทางเหมือนกัน
สับถังเหมือนกันชุดขับ ตัวนี้ก็น่าจะดีอยู่ ตัวต่อมาก็จะเป็น ตัว โฮโมที่เขาบอกว่ากำลังฮิต
อ่า
ลักสวยๆ ตัวนี้
อ่า ไปหวยหน่อย 8 680เหรอหรือ089
6,000
6,000
โซน่า
อ่า
บิสโตน
อ่า
วานไป
แล้ว BMX นู่นตรงนู้นมีอยู่ 3-4 คัน
BMX มีกี่คันนะ แล้วก็เรโน
3-4 คัน อ่า
ใช่ไหมเรโนใช่ไหมนะตัวคันดำ
เออว่ะ
ของฝรั่งเศสอะ
เออ ใช่
เรโน
เรโนครับ120มั้ง
ล้อ 120มั้ง
อ่า
แล้วก็ BMX มีอยู่1 2 3 4 4คัน
4 คัน มาดูนี่ มีนี่ BMX นี่
5อุ้ยหลายคันนะ
เฮ้ยนี่
แล้วอันนี้เขาฮิตนะเนี่ยแก
จานหน้าอย่างเงี้ยนะ
ขายเป็นพันเลยนะ
จานอันเดียวเนี่ยนะ
ใช่ครับผม ขายเป็นพันเลยครับ
คือพวกเนี้ยเขาเอาต้นกันใช่ไหมเขาไม่ไปปั่นเร็วหรอกเขาเอาแบบเอาไว้แบบเบา
เอาท่า เอาท่าเล่นท่าเบาะนี้นี่เบาะ
เออ บอ